เยี่ยมมากครับ
พระอวยพรอย่างหนัก จ้า ฝากหน่อยได้ไหมคะ
คุยกับแฟนๆหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีช่อง Pageant Insider ทุกคนนะคะ หนูดีออเทรียนเนเจอร์มามูดิมิสแกรนด์อ่างทองริโก้ ก็วันนี้ หวังว่าจะสวยถูกใจแม่ ๆ ทุกคนนะคะ ก็ตั้งใจ present ชุดออกมาให้ได้อย่างดีที่สุดมาในสาวอ่างทองเป็นพระแม่โพธิ์ศพค่ะ
ชอบมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สู้ๆเนาะเหลือ5 วันเอง
พี่อาร์ตี้หนูสู้ตาย
สู้ตายไปเลิศไหมโอ้เลิศโอเค
พี่อาร์ตี้ชอบไหมพี่อาร์ตี้อยากให้หนูปรับปรุงตรงไหน
ชอบชอบชอบ เนาะด้วยเธอเต็มแล้วว่าเหลือแบบว่า ไม่รู้จะ perfect มากเธอ check all the boxes ใส่ทำไมต้องมาจะไปถึงแม่ อิงฟ้า มิสแกรนด์อะไรไม่รู้คนนี้สวยชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะคนนี้ชื่ออะไรนะชาลอตเปล่า พะเยาชาลอตใช่เปล่า
หนูดีใจมากเลยแม่บินมา
ฉันอวยตาเหลือกอยู่
หนูเห็นแม่แต่ตอนนี้แม่อยู่หน้าฮอลแล้ว
สวยมาก
หนูเข้าไปคอมเมนต์อยู่แต่ว่าแม่กำลังวุ่นวาย
สวยมากเลยชาลอตพะเยา สวยจังสวยจัง หน้าสวยมากชาลอตพะเยา
แม่เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกันนะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเซลฟี่เดี๋ยวไม่ต้องกลัวฉันตื่นทุกเช้ามาดูเธอแน่นอน สวยมากชาลอตพะเยา ที่สวยกว่าเหรอ ที่สวยจังเลยไม่รู้เขาได้กับใคร
เอาละครับขอขอบ
นั่นตัวเองก่อนเลยให้น้องตัวเอง
มิสแกรนด์นครราชสีมา
นั่นไง นั่นไงสวยมาก
พี่ปอบเปียตัดคลิปดึกมากเพราะฉะนั้นทุกคนกดไลค์กด subscribe นะคะ ช่องชุดมอค่ะกับยูทูบสนับสนุนค่ะ ปกติอยู่แล้วค่ะ ก็
สื่ออย่างเดียวสื่ออย่างเดียว
อ่ะ มองปั๊มชัยภูมิ มันแบบ มันใหญ่มากจนเกี่ยวผมอย่างเงี้ยเลยค่ะ ดีใจมากหนูยิ่งอยากทำให้มันดียิ่งขึ้นไปอีกหนูอยากทำ
แล้วก็รอบนี้รอบเดียวจัดไป ฉลอง 10 ปี 10 year anniversary ครับ
งามมากค่ะ ซักซ้อมนานไหมชุดนี้ซ้อมเดินนานไหม
เดี๋ยวครับพี่วัด
ได้อีกเนาะกินได้อีกเนาะหนูดีนะ
ส่งทุเรียน ส่งทุเรียนมาได้นะคะ
เออ
อยากกินทุเรียน
เออสวยขอบคุณมากค่ะหนูดี
ขอบคุณนะคะพี่อา
ไปสัมภาษณ์คนอื่นบ้างหนูดี
อันนี้ได้ ใช่เรียกว่าออนเรียวอล์กนะคะ
ได้เลยเป็นกำลังใจให้หนูดีด้วยนะ
ฟูจิมิสแกรนด์อ่างทองริโก้ สวยไหม ชอบไหม รักเปล่า สวยสะบัดเลย
น้องเกม
อะไรนะเจ้า มาบูไฮฟิลิปปินส์ Xin chào เวียดนาม Selamat malam อะไรนะแม่ ขออนุญาตอวยพรทุกคนที่มาณที่นี้ สับสับสับพระอวยพรยิ่งหนักถูกลอตเตอรี่หงทองคนละลายคนละใบคนละใบเลยค่ะ อย่าลืมไปซื้อกันนะคะ ถูกหวยสะบัดเลย โอ้ยสนุกมาก โอ้ยเหมือนในโรงเลยอ่ะ ได้ตะโกนอ่ะ คุณแม่ อะไรก็ได้
ลำปางลูกสาวสวยมากเลย
ข้าวสุกี้ก็ได้
ดูตัว หรือว่าจังหวะที่เธอแบบที่มันมี
จับมือหน่อยจับมือหน่อย จับมือหน่อย
บ๊ายบายนะ ลุกที่แบบเป็นนางงามโบราณอย่างเงี้ย
จริตล้างมือ จริตล้าง ก็ฝากแม่ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้สไปด้วยเป็นกำลังใจกับ พี่ๆเป็นกำลังใจทุกคนด้วยนะคะพวกเราคือเต็มที่มาก10 ปีแก
One two three ไม่ต้องมาร้องเรียนว่าชุดว่ายน้ำมันโป๊ถ้าอยู่ว่างๆก็สวดมนต์ไม่ต้องมาโชว์โบเอะอะอะไรก็ฟ้อง เฮ้ยคุณอย่ามามโนตกงานอับเฉาอับจนมันคงเศร้าจนอยากจะโฮมาบอกว่าขัดกับภาพลักษณ์ของประเทศไทย เอาเวลาว่างของคุณไปพัฒนาประเทศไหม โอ๊ยลืมไปเลยไอ้โอ๊ยโดนไล่ออกไปแล้วขอโทษค่ะหนูลืมไปอุ๊ยไม่เป็นไรนะคะ ก็แค่กลับไปเลี้ยงไก่ เนี่ยช็อตอีกแล้วแล้วขอใหม่อ่ะไม่เป็นไรค่ะแค่นี้ค่ะก็ประมาณ
เอาที่แค่เลี้ยงไก่
อ๋อ
เอาใหม่ลูกเอาใหม่เอาแค่เลี้ยงไก่จบ
เลี้ยงไก่จบใช่ไหม
เอาใหม่นะ5 4 3 2
โอเค ไม่ต้องมาร้องเรียนว่าชุดว่ายน้ำมันโป๊แค่อยู่ว่างๆก็สวดมนต์ไม่ต้องมาโชว์โบเอะอะอะไรก็ฟ้องเฮ้ยคุณอย่ามามโนตกงานอับเฉาอับจนมันคงเศร้าจนอยากจะโฮมาบอกว่าขัดกับภาพลักษณ์ของประเทศไทย เอาเวลาว่างของคุณไปพัฒนาประเทศไหมไม่โดนไล่ออกไปแล้วขอโทษค่ะหนูลืมไปไม่เป็นไรนะคะ ก็แค่กลับไปเลี้ยงไก่
เย้ จบจบ
ไม่มีใครยอมใครจริงๆ
อิงฟ้าเลย เชียงรายกับชัยภูมิ นะพี่อยากมีไมค์แค่ตัวเดียว
ลงมาสวยมาก
เราขายให้เขา
ใช่
เป็นยังไงเป็นจังไหนหน่อย
แซ่บ
ไม่
สวัสดีนะคะ
ครับผม
สวัสดีนะคะ
ไปดู พี่ลากไปเก็บก่อนแล้วกันนะ หอแก้วมุกดาหารนะคะ
มาในชุดเลยครับวันนี้
วันนี้เป็นมาในธีมหอแก้วมุกดาหารค่ะ Iconic of มุกดาหารนั่นเองค่ะ ก็จะผสมผสานนะคะ ความทันสมัยแล้วก็ความไทยเป็นเอกลักษณ์ของไทยร่วมไปด้วยกันค่ะ ก็ออกมาเป็นแบบนี้เลย
วันนี้พอใจกับผลงานตัวเองไหมครับ
พอใจค่ะก็รู้สึกดีใจมาก ๆ เลยที่ร่วมเป็นอีกหนึ่งโชว์นะคะ ของรอบชุดประจำชาติค่ะ ก็ดีใจมากๆก็อยากให้ทุกคนนะคะฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ครีมด้วยนะคะ เพราะว่าเหลืออีกไม่กี่อีเวนต์แล้วก็จะจบการประกวด Miss Grand Thailand นะคะ ก็อย่างครีมก็อย่างที่บอกไปว่ามาที่3มาเพื่อ B2B ค่ะ ก็เข้า top 5 ของ Miss Grand Thailand แน่นอนค่ะ
ครับผมสู้ๆครับเป็นกำลังใจให้ครับผม
ในต่างประเทศนะคะ ว่าให้คนชาวต่างประเทศเนี่ยรู้ว่าแม่นางกวักทำไมคนไทยถึงเคารพนับถือและบูชามาเป็นหลายๆร้อยปี ให้แม่เนี่ยได้ไปประจักษ์ให้ชาวต่างชาติได้เห็น
ให้ระบือใจไปเลยใช่ไหมคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแล้วแอบเห็นชุดนางยักษ์อย่าง เดี๋ยวขอไปดูชุดนางยักษ์
อันนี้ปลาล่าอะไรคะปลาล่างูหมาค่ะ
ข้าวเหนียวมะม่วง
ข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ อยากโชว์นะ แต่ว่าหมดแล้ว
หมดแล้ว
เหลือนิดเดียว
ทานเองเหรอครับ
อ๋อไม่ค่ะซื้อมาทำเองไม่ทันค่ะทำเองไม่ทันซื้อมาเท่านั้น
ไม่ ทานคนเดียวเองหมดเหรอครับ
อ๋อไม่เพื่อนๆด้วยเมื่อกี้ถ้าสังเกตเห็นนะคะ ระหว่างที่เรารอเราก็คือเอาให้กินเพื่อนกินขออนุญาตนะคะ
ครับผม พาผู้มาด้วย
ผู้มาด้วยไปไหนก็ผู้ก็ไปด้วย
กระซิบ
รัก
ตำนานกระซิบนะครับ ชาวเมืองน่าน เป็นยังไงบ้างครับวันนี้
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับ
วันนี้ก็รู้สึกภูมิใจและก็ดีใจมากๆค่ะ ที่ได้represent ชุดนะของความเป็นขอนแก่นในวันนี้ค่ะ ในคอนเซ็ปต์ราชพฤกษ์ภูสามหาสงกรานต์แก่นนครค่ะ
ครับเรารู้สึกไงว่าตอนนี้ตัวเองเป็นจะได้เป็นควีนอีสาน
รู้สึกดีใจก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่สำคัญให้กับบิวตี้ที่จะรักษามาตรฐานของตัวเองต่อไปค่ะ แล้วก็สัญญาเลยค่ะว่าจะคว้า queen ผ้ามาให้ทุกคนได้ชื่นใจกันอย่างแน่นอนค่ะ
เต็มที่นะครับสู้
เต็มที่ค่ะอีก 3 รอบต่อจากนี้บิวตี้ก็จะเต็มที่แล้วก็สู้ค่ะ ก็คือไม่เหยียบเบรกแล้วค่ะต่อจากนี้บิวตี้มาเยือนไม่สะเทือนได้อย่างไร
อยากจะดูรอบชุดว่ายน้ำอีกแล้วเนี่ย
รอติดตาม
มีอะไรเด็ดใช่ไหมครับ
เอ๊ะตะแคงก็ตะแคงแล้วถอยหลังก็ถอยหลังแล้ว เอ๊ะ
มีอะไรอีกนะ
ดีกว่าเนาะต้องมีแน่นอนค่ะไม้ดีไม้เด็ดนะคะฝากติดตามด้วยแล้วกันนะคะ
ครับผมสู้ๆครับเป็นกำลังใจให้ครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับผม เป็นยังไงบ้างครับวันนี้แป้งฝุ่น
วันนี้ก็เรียกได้ว่าทำผลงานได้ดีเกินคาดเลยค่ะกับชุดไทยซิลจานะคะ ก็เรานำเอาเครื่องปั้นดินเผาเครื่องเบญจรงค์ของจังหวัดปทุมธานีที่คนรู้น้อยมากว่าที่ส่งออกไปต่างประเทศเนี่ยคือมาจากจังหวัดปทุมธานีนั่นเองนะคะ วันนี้ก็มาในเวอร์ชันนี้มาแบบไซส์ธรรมดาเนี่ยมันจะดูเล็กไปกลัวคนดูหลังฮอไม่เห็น ก็เลยมาในไซส์แบบครอบตัวมาเลย
ใช่ครับ
สำหรับวันนี้
ปังมากครับ
ค่ะ
แล้วเตรียมพร้อมสำหรับรอบต่อไปหรือยังครับ
พร้อมมากค่ะ ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นรอบ preliminary นะคะ หรือว่าจะเป็นรอบ final บอกเลยว่าชุดราตรีออกแบบดูแลทุกขั้นตอนเองเลยนะคะ ใครอยากรู้ว่าจะสวยขนาดไหน ต้องมาดูเลยค่ะที่โชว์ DC ตอนนี้ยังมีบัตรจำหน่ายอยู่ทางเพจ Miss Grand Thailand ค่ะ
โอเค โชคดีนะครับ เป็นกำลังใจให้ครับแป้งฝุ่นมิสแกรนด์ปทุมธานี ขอบคุณครับ สวยมากครับ วันนี้เป็นไงบ้างครับสุรักษ์
วันนี้ภูมิใจมาก ๆ ค่ะ เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่รักได้ขึ้นเวที โดยที่เป็นตัวเองที่สุด แล้วก็รู้สึกปลดล็อกตัวเองที่สุดในวันนี้ภูมิใจในผลงานของตัวเองมาก ๆ ก็อยากฝากทุกคนนะคะ รอติดตามรักด้วยนะคะในรอบ preliminary นะคะไม่ว่าจะเป็นชุดว่ายน้ำแล้วก็ชุดราตรีรอชมว่ารักในเวอร์ชันที่ดีที่สุดเนี่ยจะเป็นยังไง
นะครับผมเป็นกำลังใจให้นะครับสู้ๆครับสุรักษ์ครับมิสแกรนด์สุราษฎร์ครับผม เป็นไงบ้างครับวันนี้
วันนี้ก็รู้สึกว่าทำเต็มที่มาก ๆ ค่ะ รู้สึกว่าเหมือนยกแท่นช้างสามเศียรเอราวัณมาอยู่ที่เวที Miss Grand Thailand จริง ๆ ค่ะ
หนักไหมครับ
ไม่หนักค่ะสบายมาก
ไม่หนัก สบายมาก ช้างสามเศียร ปังมากครับ โอเคครับ เป็นไงบ้างครับลิลิน
รู้สึกสบายมากเลยค่ะ ก็รู้สึกภูมิใจมากๆเลยนะคะ ที่ได้ใส่ชุดไทยสวยๆแบบนี้จากบ้านครูดิวไอเกลานะคะ แล้วก็
รู้สึกว่าปีนี้นะมาถูกปีจริง ๆ เพราะว่าเงินรางวัลรอบชุดประจำชาติ1,400,000 บาท โอ้โหเยอะมาก
ว้า ว
เยอะจริง ๆนะคะ แล้วก็รู้สึกว่านิรินนะคะ ขอกำลังใจด้วยนะ จากพี่อิดแล้วก็ทุกๆคนนะคะ ส่งให้นิรินไปถึงมงใหญ่ด้วยนะคะ ยังไงต้องฝากกับนิรินสุนารีชัยมงคลมิสแกรนด์พระนครศรีอยุธยา
ครับเป็นกำลังใจให้นะครับสู้ๆครับแล้วมีอะไรเด็ดๆไหมอะรอบ
ขอบคุณค่ะ
prelim
โอ้ยมีแต่คนถามมีแน่นอนค่ะนะคะก็เซอร์ไพรส์นะคะ
เออ ใช่ไหม
ก็รอดูกันนะคะว่าจะเป็นอะไรนะคะใจจริงอะอยากจะแบบว่าออกมาแล้วหายตัวแล้วไปยืนข้างหน้าเลย <laughs> แต่เดี๋ยวรอดูกันนะคะว่าอย่างไรในวัน
อา อาอย่างงั้นเลยนะครับ โอเค
prelim นะคะแล้วเจอกันค่ะ
ครับผมโชคดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ เราอยากจะขอกำลังใจ จากพี่น้องชาวลำปางให้ช่วยเชียร์น้องลูกศร ในการประกวด Miss Grand Thailand 2022 หน่อยครับ
สวัสดีเจ้าก็ขอฝากเป็นกำลังใจให้น้องลูกศรมิสแกรนด์ลำปางคนนี้ด้วยนะคะ
ก็
ก็อยากปีนี้ตั้งใจมากๆ 7 ปีการกลับมาครั้งนี้ อยากจะกลับมาเป็นมิสแกรนด์ไทยแลนด์ในปีนี้ฝากเป็นกำลังใจและอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ลูกศรมิสแกรนด์ลำปางด้วยนะคะ
นะคะลูกให้พักผ่อนนะดีใจที่ได้สัมภาษณ์หนู สักที ใช่สักทีเพราะว่าออกงานทีไรแบบแม่ปอเปี๊ยะแบบ มากก็แบบแม่สักพักหนึ่งเอาน้องคะลากไปนู่นลากไปนี่
เราพลาดกันตลอด
แม่ค่ะใช่
แฟนคลับมาผมเข้าใจว่าแบบว่าพี่เอ็นดูหนูแล้วลงที่
ทุกคนมองกล้องนะคะ1 2 3โลกเข้ามา1 2 3เยี่ยมครับกดไลค์ให้หน่อยกดไลค์ กดไลค์ครับ
สุดท้ายสุดท้าย
เรียนแขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่านนะคะขณะนี้เป็นเวลา 21:30 น.ค่ะหมดเวลาในการที่จะให้ทุกท่านได้สัมภาษณ์และถ่ายรูปร่วมกับผู้เข้าประกวดทั้ง 77 จังหวัดของเรานะคะ ขอเรียนเชิญทุกท่านลงจากเวทีค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้สำหรับการประกวดรอบชุดประจำชาติ Miss Grand Thailand 2022 ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับบ้านด้วยสวัสดิภาพขอบคุณค่ะ
มาริมา มา
ที่ใจพี่แม็กหรือว่ากรรมการระเบียบ วงระเบียบวาทะศิลป์ได้หรือเปล่าเพราะอยากจะไปเป็นครอบครัวแล้วก็อยากจะไปเป็นนางเอกที่คณะเหลือเกินนี่ ตรงจากใจเลยนะคะ ก็ทำเต็มที่ทั้งฝึกซ้อมแล้วก็ฟังเยอะๆอย่างที่ทุกคนรู้ว่าหนูเป็นคนภาคกลางเนาะเราก็ไม่ได้พูดภาษาอีสานเท่าไหร่ถึงแม้ไม่ใช่เจ้าของภาษา แต่ว่าจะฝึกพูดรับรองว่าเขาเรียกว่าวันที่ 26เซอร์ไพรส์แน่นอน
26เซอร์ไพรส์แน่นอนแฟนๆระเบียบวาทะศิลป์ต้องรอติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้อิงฟ้าด้วย
ไม่เคยร้องเกริ่นหมอลำที่ไหนเลยจะได้ดูวันที่ 26
ที่26 นี้อิงฟ้าจะรำทำนองขอนแก่นเวอร์ชันของระเบียบวาทะศิลป์แน่นอนนะฮะและแวบๆเต็มทีมนะครับ
แวบๆแล้วก็มีน้องๆด้วยน้องๆเพลงใหญ่ห้อง
โอเค ใช่ไงห้อง
คือสนุกหมดเลยอ่ะใครที่ไม่ได้มาก็ถือว่าพลาดมากๆเลย
พรุ่งนี้คือเราจะซ้อมบนเวทีใหญ่ด้วยกันนะฮะพรุ่งนี้เราสนุกกันพรุ่งนี้ไม่มีไลฟ์ครับแต่ว่าเราจะซ้อมอยู่ด้วยกันวันนี้เก็บงานด้วยกันโอเคพี่กุ้ง
ใช่พรุ่งนี้มีไลฟ์ไหม
สวยครับ อีกภาพนะครับขออีกภาพหนึ่งครับ
And you can see the pricing of the prices as well. Nice.
รีบตัว ใหญ่โพด
It's a real, it's live on the stage, and you can see.
หนูเห็นพี่ทุกครั้งเลยค่ะ ตั้งแต่วันลงทะเบียน
อ๋อจำได้ด้วย <chuckles>
จำได้ค่ะ แล้วพี่ก็บอกว่าให้หนูแบบเดินหมุนหน่อยแล้วหนูก็จะหมุนให้พี่ดูค่ะ
ครับผม <chuckles> เอาเลยครับเอาเลย
โอเค
ระวังระวัง ข้าวหลามอร่อยไหมครับ
อร่อยมากค่ะ หมดบ้องแล้วค่ะพี่ค่ะ หมดจริง ๆ ค่ะ
ทานกันหลังเวทีใช่ไหม <chuckles>
ใช่เพื่อนบอกว่า อุ๊ยอร่อยไหมขอทานหน่อยแล้วก็ตอนนี้คือหมดแล้วค่ะ
ทานมื้อเย็นกันหรือยังอะครับ
อ๋อ ตอนนี้ยังไม่ได้ทานเลยค่ะคาดว่าจะน่าจะไม่ทานแล้วค่ะเพราะว่าหนูทาน
อ้าวเหรอ บ้องเบ้อเร่อเลย <chuckles>
บ้องเบ้อเร่อเลยค่ะพี่ ตอนแรกว่าจะ
ครับ
diet แต่ว่ามันอร่อยเกินห้ามใจค่ะ
ใช่ไหมโอเค
ใช่ค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ
ครับไง ครับผมยังไงเป็นกำลังใจให้นะครับสู้ๆครับ